ลัคนาราศีกุมประจำเดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนที่งานดีมีเงินเยอะเจริญก้าวหน้า คู่หุ้นส่วนเปหนักมาก สวัสดีครับทุกท่านและก็เดินทางมาถึง EP นี้ครับลัคนาราศีกุมครับประจำเดือนมีนาคมครับเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าในลัคนากุมเรามีดาวถึง3ดวงได้องค์เกณฑ์เลยนะครับและในเรือนการเงินก็มีดาวอีก4ดวงครับโอ้โหคึกคักแน่นอนนะและอาจารย์จะดูให้ครบทั้ง5เรื่องนี้เลยนะครับ แล้วก็มีข้อความเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยจะได้จำได้แล้วก็เลขนำโชคท้ายคลิปเพราะนั้นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆได้เลยนะครับ เริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับ นี่แหละครับคึกคักสิครับดาวชุมนุมลุมให้โชคครับ ดาวเสาร์ดาวอังคารดาวศุกร์เนี่ยครับทับลัคนาเนี่ยถือว่าเป็นองค์เกณฑ์เอกนรเกณฑ์เลยนะครับเกณฑ์แห่งความมั่นคง งานจะเยอะเงินก็จะมาสิครับก็ในเรือนการเงินมีดาวต้อง4ดวงมีเกณฑ์เดินทาง หรือจะท่องเที่ยว หรือจะทำบ้านรถที่ดิน เซนแรงฝันแม่นออกตรงๆเนี่ยได้หมดเลยนะดูสิครับดาวราหูดาวประจำตัวเราไปอยู่ร่วมกับดาวเกตแล้วครับเห็นไหมเซนส์เราก็จะแรงขึ้นกันเชื่อในสัญชาตญาณเราได้เลยนะถ้ารู้สึกดีให้ทำให้ลุยต่อแต่ถ้ารู้สึกไม่ดีรู้สึกแปลกๆเนี่ยให้งดให้เลี่ยงเลยนะครับเราก็จะรอดนะครับตรงนี้ และหลังวันที่3เดือน3ครับ ก็คือดาวพุธย้ายเข้าเรือนการเงิน นะครับพุธก็คือเจรจาติดต่อสื่อสารออนไลน์โซเชียลเห็นไหม ก็จะรวยไงครับจะเข้าถึงเยอะคนจะเห็น engagement เยอะเห็นไหมจะดังก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นทำไปเลยนะแต่ต้องพูดให้ดีให้ไวเพราะว่าดาวพุธเจอราหูเนี่ยพุธอันธพาลวิวาทราหูครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับตรงนั้นต้องพูดดีพูดให้ไวทำให้ถูกต้องทำให้เร็วเพราะถ้าทำช้าคู่ศัตรูจะทำหน้าที่แทนแล้ววัฒนะก็จะเหนื่อยนะครับแล้วก็ระวังเรื่องเอกสารผิดพลาดไปด้วยนะตรวจสอบให้ดีๆนะครับตรงนี้ แล้วก็เมื่อพุธเจอราหูครับดาวตัวเราไปเจอคู่ศัตรูก็ต้องดูแลสุขภาพทำอะไรให้ใช้สติอย่าใช้อารมณ์ไม่ประมาทระวังอุบัติเหตุทางคำพูดไปด้วยแต่ถ้าปากหวานได้ทุกอย่าง เพราะอะไรครับเพราะว่าอังคารร่วมศุกร์ไงครับศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา โดยเฉพาะ15มีนาไปแล้วเนี่ยอังคารอยู่ร่วมดาวศุกร์เลยทับตัวเราเลยเห็นไหมถ้าเราปากหวานเจรจาดีได้หมดเงินงานความรักชื่อเสียงเกียรติยศโชคลาภนี่อย่างนี้เลยนะครับโอ้โหเพราะฉะนั้นลุยครับนะคึกคักโดดเด่นมากๆเลยนะ ทีนี้มาดูเรื่องการเงิน การเงินเนี่ยโอ้โหเห็นไหมผมบอกไปแล้วว่าในเรือนการเงินมีดาวถึง4ดวงนะครับ แสดงว่าจะมีช่องทางลู่ทางโอกาส ก่อสร้างร่างงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาทำให้เราได้เงินได้ทองนะครับเพราะนั้นก็ต้องรีบลุยทำเลยนะจังหวะมีนาเนี่ยเป็นจังหวะที่ดาวชุมนุมในเรือนการเงินเนี่ยเยอะมากนะครับได้จากไหนได้บ้างเงินทองได้จากตัวเราสิครับดาวราหูไงเห็นไหมอยู่ในเรือนการเงินดาวพุธมาจากเรือนปุตตะบริวารหาเงินเก่งลูก ได้หมดอาทิตย์ครับหลังวันที่14มีนาอาทิตย์มาจากภพปัตตนิคนรักคู่ครองหุ้นส่วน partner ได้อีกเห็นไหมสุดท้ายดาวเกตเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศโอ้โหลู่ทางได้เงินได้ทองเยอะเนี่ยถ้าขี้เกียจก็อดนะครับถ้าไม่ลงมือทำมีหลายท่านคอมเมนต์มาบอกโอ้ยจะได้ได้ไงถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยก็พูดไปแล้วครับว่าในคลิปว่าให้ลงมือทำอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่บอกนี่โฟกัสในเรื่องพวกนี้ก็จะได้เยอะนะครับเพราะนั้นลุยเลยนาทีนี้ มีทั้งได้ง่ายๆ และก็ได้เงินยากๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะในเดือนการเงินเนี่ยมีทั้งคู่มิตรและคู่ศัตรูไงครับเพราะนั้นก็ต้องบอกว่าถ้ามีปัญหาก่อนถึงจะได้เงินก็ไม่ต้องแปลกใจหรือบางทีต้องไปฟ้องร้องหรือต้องรอเงินนะครับหรือต้องไปกู้มาบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือต้องไปเคลียร์ให้ลูกค้าก่อนลูกค้าถึงจะโอนเนี่ยได้หมดเลยนะหรือจะต้องเดินทางไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะอาทิตย์เจอพระราหูไม่ค่อยได้อยู่กับที่เขาเรียกดวงชีพจรลงเท้าก็ไปทำได้เลยนะแล้วราหูก็เด่นเรื่องออนไลน์หรือภาคกลางคืนเห็นไหมและพอมีคู่ศัตรูก็แนะนำวางแผนเยอะๆหน่อยอย่าทำอะไรหน้าเดียวทำอะไรหลายๆอย่างถือทำอะไรมีแผนซ้อนแผนซิกแซกพลิกแพง เขาเรียกอะไร มีแผนซ้อนแผนเนี่ยถ้าเกิด worst case เกิดอะไรไม่ดีขึ้นไปช่องทางนี้ต่อได้นะอะไรอย่างเงี้ยในช่วงเวลาแบบเนี้ยเราจะสำเร็จเราจะได้เยอะนะครับเนี่ยสรุปก็คือเรื่องการเงินเนี่ยคึกคักมีเกณฑ์ได้เงินเยอะแล้วก็ระวังรายจ่ายด้วยนะเพราะคู่ศัตรูก็มีหน้าที่เอาออกไงแต่ก็มีให้จ่ายไงก็ดีไปนะแล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินตรงๆเลยดาวพฤหัสเป็นราชาโชคอยู่ครับ ราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์พระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเห็นไหมก็ยังได้เงินต่อเพื่อเอาไปจ่ายเพื่อเอาไปทำอย่างอื่นเพื่อเอาไปลงทุนเพื่อไปหมุนเงินดูแล้วการเงินดูสดใสครับยิ่งขยันยิ่งรวยครับ โชคลาภบ้างก็ยังดีได้จากเทพเทวาพารวยก็ได้ก็ดาวเกตเนี่ยเราในเรือนการเงินไปมูไปไหว้ไปเทพไปขอพรจุดธูปเลขอะไรก็ได้ซื้อกับผู้ชายเดี๋ยวก็ดาวโชคลาภดาวพฤหัสเป็นราชาโชคผู้ชายให้โชคเลขอายุเลขวันเกิดเลขที่ชอบเลขเบอร์โทรศัพท์ได้หมดเลยเนี่ยโชคลาภยังโดดเด่นนะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับชาวกุมภ์ ต่อมาในเรื่องการงานกันบ้างครับ ต้นเดือนเนี่ยมีเกณฑ์ได้งานจากแดนไกล นะครับงานใหญ่แต่เป็นงานต้องแก้ปัญหาทำผ่านออนไลน์จะดีเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเจ้าเรือนการงานเนี่ย ยังเป็นวินาศครับและเป็นมหาอุดเนี่ยก็เลยงานใหญ่แต่วินาศก็เลยต้องไกลหน่อยแก้ปัญหาหน่อยออนไลน์หน่อยนะครับ นะจะมี2ช่วงช่วงแรกก็คือช่วง ต้นเดือน ช่วงที่2ครับก็คือหลังวันที่15มีนา จะเห็นได้ชัดเลยครับ ดาวอังคารครับดาวการงานกัมมะทับตัว ใครตกงานมีเกณฑ์ได้งานหลัง15มีนาไปแล้ว ใครทำงานอยู่มีงานเยอะงานถาโถมเข้ามาใส่งานมากก็เงินมากนั่นเองดาวการงานได้องค์เกณฑ์นะ องค์เกณฑ์น่ารักเกณฑ์นะแต่ว่าถ้าเราตั้งใจขยันอังคารมาว่ากล้าแข่งขยัน fighting สู้แข่งขันประมูล ลุยนะครับเข้าไปลงสนามกับเขาเลยมีเกณฑ์ชนะ นะครับ วางแผนรอบคอบมีสติเนี่ยนะทำด้วยความมีสติอย่าทำด้วยอารมณ์เนี่ยรับรองชนะสำเร็จแต่ก็ฝากตรวจสอบเอกสารสัญญาต่างๆให้มากด้วยนะครับเพราะว่าดาวพุธกับราหูไงเนี่ยมีคู่ศัตรูเรื่องเอกสารนะครับมันก็ฝากตรงนี้ด้วย นะหรือใครทำงานประเภทอสังหาก็จะโดดเด่นของกิน รถเนี่ยซ่อมรถขายรถเนี่ยงานช่างงานแก้ไงช่างไฟช่างน้ำ maintenance service ที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยทำได้นะครับหรือพวก ค้าความทนายความ อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งมีเรื่องเรายิ่งดังบอกเลยนะครับเพราะว่าพุธอันธพาลวิวาทราหูเนี่ยจะดีกับคนที่ทำงานพวกเกี่ยวกับคดีความเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นอยู่แล้วอยู่กลุ่มโอ้โหยินดีด้วยจะมีเคสมาให้เราแก้มีคนทะเลาะกันแล้วเราก็ต้องไปเคลียร์ให้เขาเราก็ได้ตังค์เยอะนะถ้าเป็นนะแล้วก็ต้องอึดถึกทนหน่อยนะเพราะดาวอังคารไปอยู่ร่วมดาวเสาร์ครับ หมายต้องอึดถึกทนถึงจะดีถึงจะได้งานถึงจะได้เงินนะและอังคารอยู่ร่วมศุกร์ด้วยนะกลางเดือนไปแล้วเนี่ย15มีนามันก็มีทั้งคู่มิตรและคู่ศัตรูก็แสดงว่า หักล้างกันหรือจะแปลว่าเราก็เจออุปสรรคนะแต่เราก็แก้ไขได้นะหรือ2เราเจอ งานหนักนะแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็คอยช่วยคอยดันคอยเป็น backup ให้เรานะโอ้โหดูดีดูโดดเด่นหรือเรางานเยอะแต่เรา sense ไง sense เราช่วยเราได้งานนี้ควรทำงานนี้ไม่ควรทำวางแผนเป็น step step ไปโอ้โหดูแล้วก็จะไปได้ดีอีก1เดือนเลยก็ว่าได้นะเพราะนั้นงานเยอะแน่นอนเตรียมตัวไว้เลยยิ่งกลางเดือนไปแล้วนะรับรองครับจงสนุกสนานกับการทำงานนะโฟกัสเรื่องงานแล้วเราจะมีความสุขนะครับ นะทีนี้มาเรื่องความรักกันบ้างครับ ช่วงต้นเดือนบอกอย่างนี้ครับคู่ยอมเรามากห่วงเราตามใจเราก็ดีอ่ะถูกไหม ถามว่าดีได้อย่างไรก็ดาวอาทิตย์ไงครับเจ้าเรือนคนรักปัตตานีไปเป็นปะทับตัวเรานะอยู่กับดาวเสาร์เป็นคู่มิตรคู่ธาตุไฟนะอยู่กับดาวพุธด้วยนะครับแต่หลัง14มีนาดาวอาทิตย์จะย้ายแล้วนะครับ ย้ายไปไหนย้ายเข้าเรือนการเงิน แสดงว่าคู่พารวยสายเปย์ แต่ดาวอาทิตย์ไปเจอพระราหูไงไปเจอคู่ศัตรูแปลว่าถ้าพูดจาไม่ดีเอาแต่ใจไม่เปย์ครับอด แต่ถ้าพูดจากันดีๆยิ้มหวานๆ service บริการเขาหน่อยนะ รับรองคู่นี้เปย์ไม่อั้นเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับ อาทิตย์เจอพระราหูใช่ไหมก็คู่ศัตรูพุธกับราหูก็คู่ศัตรูอังคารเสาร์ก็เป็นคู่ศัตรู ถ้าใครมีรักเดียวใจเดียวรอด ใครมีกิ๊กมีโลกหลายใบหายนะเลยนะครับนาทีนี้เดือนมีนาคมนี้มีสิทธิ์ไม่รอด จะมีทั้งเราเองไปมีคนอื่น หรือเราจับได้ว่าแฟนมีหรือแฟนไม่มีก็ได้นะครับอันนี้คือดาวจรเนี่ยเพราะถ้าแม่นๆต้องดูดาวพื้นดวงถ้าพื้นดวงไม่มีดาวคู่ชู้ก็จะรอดแต่ถ้าพื้นดวงใครมีดาวคู่ชู้แล้วอ่อนไหวง่ายอีกมีสิทธิ์จะเจอได้นะครับตรงนี้ถ้าอยากแม่นๆต้องมา เปิดดวงกันนะครับ ต่อมาเสริมดวงความรักครับพาคู่ไปทำบุญยิ่งดีเลยเพราะดาวอาทิตย์ไปเจอกับดาวเกตเนี่ยดาวธรรมะธรรมโมนะครับ หรือถ้าเป็นคนโสดได้เจอคนมีตำหนิไงมีสิทธิ์เจออยู่แล้วแต่ว่ามีตำหนิคืออะไรครับ ต่างชาติลูกกำพร้า คนสู้ชีวิตเป็นม่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่รวยมากก็ได้เพราะไปลอยในเดือนการเงินไปลอยในบ้านคู่มิตรเนี่ยอาทิตย์อยู่ในบ้านดาวพฤหัส หรือจะเด็กกว่าก็ได้เพราะอยู่ร่วมกับดาวพุธไง ภพปุตตะ เจรจาดีๆเปไม่อั้นหรือจะมีเคสแบบละครไทยอ่ะ ต้องทะเลาะกันก่อนมีปัญหากันก่อนก็ได้ เพราะอาทิตย์เจอพระราหูไงมันคู่ศัตรูก็แปลว่าต้องทะเลาะกันก่อนแล้วเสร็จแล้วพอปรับความเข้าใจอ๋อที่จริงแท้จริงเป็นคนดีอะไรเงี้ยก็ถูกใจแล้วก็รักกันนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับในเรื่องความรักของเดือนมีนาคมนี้นะครับ สุดท้ายครับครอบครัวลูกและบริวารครับ โอ้โหดาวศุกร์นะครับมาทับลัคน์ได้องค์เกณฑ์ตั้งแต่9มีนาเลยก็เรียกว่าต้นเดือนเลยก็ว่าได้พันธุทับลัคน์เนี่ยก็มีภารกิจต้องไปถามต้องดูแลหรือต้องไปเคลียร์ต้องไปแก้แหละ เพราะว่าอะไรก็ศุกร์ไปเจอเสาร์ไงครับมันก็ต้องเป็นคู่ศัตรูก็ต้องเน้นแก้ไว้ก่อนนะแล้วจะนำมาซึ่งความมั่นคงเพราะว่าได้ องค์เกณฑ์นละเกณฑ์นะครับหรือบางคนก็ได้บ้านได้รถได้ที่ดินหรือเลขบ้านเลขรถออกได้หมดแต่ถ้าเป็นขับรถเนี่ยไม่ประมาทระวังเฉี่ยวชนทำประกันไปด้วยนะเพราะศุกร์เสาร์ก็คู่ศัตรูอังคารเสาร์ก็ คู่ซุ่มซ่ามอุบัติเหตุเนี่ยแล้วมันทับตัวเราเลยหรือบางคนเป็นผู้หญิงก็ไปทำศัลยกรรมพอดีช่วงนี้ก็ได้หรือผู้ชายก็ หรือคนอื่นก็ อะไรบริจาคเลือดทำบุญลงศพปล่อยปลาปล่อยสัตว์ สร้างโรงพยาบาลตึกอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นการดีนะเป็นการทำบุญแล้วก็ให้เสริมไปนะครับตรงนี้ ประกันรถก็อย่าให้ขาดขาดก็ต้องต่อไว้ก่อนเลยนะเดือนมีนาคมนี้นะครับ ลูกบริวารนี่ไม่มีดาวอะไรร้ายๆไปถึงเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ดีมากกระจายงานทำให้เต็มที่พาสำเร็จพารวยมากแต่ก็ต้องพูดจากันดีๆเนี่ยฝากเรื่องเดียวพูดจากันดีๆหรือ บางทีเราก็ต้อง ระมัดระวังหน่อยเพราะดาวบริวารเนี่ย นะดาวพุธใช่ไหมครับก็จะไปเจอราหูคู่ศัตรูด้านการเงินเพราะนั้นระวังตุกติกด้านการเงินตรวจสอบให้ดีติดกล้องวงจรปิดหรือพาทีมงานพาลูกไปทำบุญเป็นการเสริมดวงขอบ ขัดเกลาจิตใจให้เรียกว่า เป็นคนดีนะครับตรงนี้ก็ได้เป็นการเสริมดวงมูแล้วขึ้นน่ะมูแล้วรวยเดี๋ยวครับดาวเกตอยู่ในเรือนการเงินทั้งเดือนเลยนะอยู่ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภายาวไปถึงสิ้นเดือนมีนาคมเลยนะครับตรงนี้มันก็ฝากไปด้วยนะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้ใช้เป็น guideline ในการวางแผนชีวิตได้นะครับแล้วก็เลขนำโชคครับ48039ครับขอให้ชาวกุมเฮงๆรวยๆนะครับแต่ท่านใดอยากดูดวงแม่นๆนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับขึ้นมาแล้ว @เกตเทวา65ครับทำตามที่ไลน์บอกจะได้ดูรวดเร็วมากนะครับแต่ถ้ายังไม่มั่นใจไปฟังต่อให้จบอาจารย์จะมีบอกว่าดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้าง ค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรแล้วอาจารย์ก็ยังมีภาพเฉลิมดวงอีกนะก็คือภาพรูปดวงเราเองแหละมีบูชาติดตัวประจำตนไว้ดีอย่างไรไปฟังต่อให้จบนะครับแล้วก็อยากกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาทำตามนี้ได้เลยครับและนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65ครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ดูภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่เลยครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่40 บาทถึง 1,000 บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า 150,000 คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักก็สั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10 ดวงครับบวกดาวจรอีก10 ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ @greattewa65 มานะครับก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับก็จะเจอภาพนี้นะครับก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับโอนเงินบัญชีอาจารย์เกรทเทวานะครับ799 บาทนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายใน24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ